Take my hand and I'll be your guide. I'll take you places that you'd never find. I know something about a state of mind. I've got the dreamer in me. Roses bloom and the sun will shine. Leave your troubles in the world behind. Just look inside, unlock the possibility. The dreamer lives in you and me.
ก็คือว่าโมเนี่ยเป็นภูมิแพ้แบบหนักมาก ก็คือว่าท้องเนี่ยภูมิแพ้แบบกำเริบหนักมาก แล้วก็ไหนจะฝุ่น PM 2.5 เอยไหนจะเรื่องไข้หวัดไวรัสต่างๆเอยทีนี้ก็คือทางแบรนด์นะคะเขาติดต่อมาว่าเอยอยากให้ลองใช้ดู เราก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอลองใช้สักประมาณ 2 สัปดาห์แล้วกัน ทางแบรนด์ Airdog ก็เลยส่งมาแบบเร็วมาก เราโอเคก็คือว่าจากที่แบบตื่นเช้ามาแล้วมีน้ำมูกไหลบ้างมีฟึดฟัด แล้วอย่างพิกเซลเขาจะแบบชอบคันตา ซึ่งมันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งพวกนี้พอมาสังเกตดูว่ามันหายไป แล้วก็หายคันตา และที่สำคัญที่โมชอบมากๆเลยคือว่าเครื่องนี้กรองฝุ่นกรองไวรัสขนาดเล็กแบบเล็กมากๆ เล็กขนาดสามารถที่จะฆ่าเชื้อไวรัส RSV ได้ภายใน 1 ชั่วโมง ซึ่งเราก็จะอุ่นใจว่าโอเคนะ ปลอดภัย จุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่ชอบมากก็คือตัวไส้กรองเนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนเลย ถอดมาทำความสะอาดเอา แล้วก็คิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์ ครอบครัวที่มีลูก หรือว่าคุณแม่ที่ใส่ใจสุขภาพคือแบบว่าอยากจะให้บ้านแบบอากาศดีๆ แล้วก็คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยก็ยิ่งตอบโจทย์เลย ยังไงแล้วเนี่ยใครที่สนใจก็เข้าไปดูที่แฟนเพจของ Airdog ได้นะคะโมแนะนำว่าอันเนี้ยโอเค ตอบโจทย์เลยค่ะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ อันนี้คือบอกจากที่ลองใช้จริงๆเลยค่ะ
Mom Diary.